สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับพบกับคุณครูอนันต์นะครับ หรือว่าคุณครูโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับครูจะพานักเรียนนะครับ มาเรียนกันในเรื่องการลบทศนิยมที่มีการกระจายนะครับ หรือมีการยืมนั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับในวันนี้นะครับครูจะพานักเรียนมาเรียนกันในเรื่องการลบทศนิยมที่มีการกระจายนะครับ หรือมีการยืมนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับเลยนะครับ โดยนะครับ โดยเราจะนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะครับ ถ้าในหลักใดหลักหนึ่งนะครับ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อนนะครับ แล้วจึงหาผลลบนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเมื่อไหร่นะครับ ให้นักเรียนไปยืมตัวเลขในหลักทางซ้ายมือนะครับ แล้วค่อยเอามาลบนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ซึ่งหลักการเราจะใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับเลยนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนมีความรู้เดิมอยู่แล้วนะครับ แต่นะครับเพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างสำหรับการลบทศนิยมนะครับ ที่มีการกระจายหรือมีการยืมนะครับ ในหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยมีอยู่สองข้อนะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดมาก็คือ สามสิบสี่จุดห้าหนึ่ง นะครับ ลบด้วย เก้าจุดเก้าสอง นะครับง่ายๆเลยข้อนี้นะครับ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งคือจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ซึ่งได้แก่ สามสิบสี่จุดห้าหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นนักเรียนเขียนเลยตัวตั้ง เมื่อนักเรียนเขียนตัวตั้งเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเขียนตัวลบบ้างนะครับ ตัวลบนะครับก็คือ เก้าจุดเก้าสอง นะครับการเขียนนะครับอย่าลืมนะครับให้นักเรียนขีดเส้นหนึ่งเส้นสำหรับตัวลบตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงๆตรงนี้นะครับ ขีดหนึ่งเส้นแล้วค่อยเขียนนะครับ และวิธีการเขียนอย่าลืมเลยนะครับ ตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันก่อน นะครับ แล้วก็เขียนหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักส่วนสิบตรงหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยตรงหลักส่วนร้อยนะครับ เมื่อหลักตรงกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถลบกันได้เลย โดยนะครับ เราจะเริ่มลบในหลักที่อยู่ทางขวามือสุดก่อน ก็คือหลักส่วนร้อยนะครับ ก็จะได้ว่า หนึ่ง ลบ สอง นะครับ ซึ่งแน่นอน หนึ่ง ลบ สอง ไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง น้อยกว่า สอง นะครับ หนึ่ง ตัวนี้น้อยกว่า สอง ฉะนั้น หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยต้องไปยืมนะครับ เลขในหลักถัดไปที่อยู่ทางด้านซ้ายก็คือยืม ห้า นะครับ ห้า โดนยืมไป ฉะนั้น ห้า จะเหลือ สี่ แบบนี้นะครับ แล้วไอ้เจ้าตัว หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยที่ยืมเข้ามาจาก หนึ่ง จะกลายเป็น สิบเอ็ด ทันทีนะครับ หนึ่ง กลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วนักเรียนก็เอา สิบเอ็ด มาลบกับ สอง นะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด ลบ สอง เหลือ เก้า นะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปดูในหลักถัดไปนะครับ ก็คือหลักส่วน สิบ ตรงนี้นะครับ แน่นอน ห้า โดนยืมไปมันเหลือ สี่ สี่ มันลบ เก้า ไม่ได้ครับ สี่ ตัวนี้ก็เลยไปยืม สี่ ในหลักหน่วยนะครับ สี่ ในหลักหน่วยโดนยืมไปนะครับ จาก สี่ ก็จะกลายเป็น สาม นะครับ เหลือ สาม ส่วน สี่ ตัวนี้ที่ยืมเข้ามานะครับ จาก สี่ จะกลายเป็น สิบสี่ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้นักเรียนเอา สิบสี่ ตัวนี้ที่นักเรียนได้มานะครับ ไปลบกับ เก้า นะครับ ซึ่ง สิบสี่ ลบด้วย เก้า นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองนะครับ เขียน ห้า เลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนใส่จุดทศนิยม ต่อไปนะครับ ไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยตอนนี้ก็คือ สาม ลบ เก้า นะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้ลบ เก้า ไม่ได้ ก็ต้องไปยืม สาม ในหลักสิบนะครับ ฉะนั้น สาม ในหลักสิบ โดนยืมมาจาก สาม ก็จะเหลือ สอง และไอ้เจ้า สาม ตัวนี้ที่ไปยืมเข้ามาจาก สาม ก็จะกลายเป็น สิบสาม นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับ เอา สิบสาม กับ เก้า มาลบกัน สิบสาม ลบ เก้า นะครับ ก็จะเหลือ สี่ นั่นเองนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้ก็ดึงลงมาเลย เพราะว่าไม่มีตัวลบแล้วคำตอบก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า นะครับ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า เสร็จแล้วหนึ่งข้อครับ ต่อไปข้อที่สองครับ โจทย์กำหนดมาก็คือ แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย ห้าจุดสามห้า นะครับ แน่นอนข้อนี้นะครับ ครูจะเอา แปดจุดสองสี่หก เป็นตัวตั้งนะครับ เพราะเป็นเลขที่มากกว่า ห้าจุดสามห้า นะครับ เขียนเลย แปดจุดสองสี่หก นะครับ ลบด้วย ห้าจุดสามห้า นะครับ ทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะลบนะครับ อย่าลืมขีดเส้นหนึ่งเส้นนะครับ เมื่อกี้ครูลืมบอกนักเรียนด้วยนะครับ ตรงผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าคำตอบขีดเส้นสองเส้นด้วยนะครับ เพื่อให้งานของนักเรียนออกมาอย่างสวยงามมีระเบียบนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมขีดเส้นตรงนี้หนึ่งเส้นสำหรับตัวลบและผลลัพธ์สองเส้นนะครับ อ่ะ ย้อนกลับมาที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ห้าจุดสามห้า เป็นตัวลบนะครับ ก่อนที่จะเขียนตัวลบอย่าลืมขีดเส้นตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเขียนจุดทศนิยมให้ตรงกัน เขียนหลักให้ตรงกันด้วยนะครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักส่วนสิบตรงหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยตรงหลักส่วนร้อยนะครับ ทีนี้ก็เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เมื่อหลักตรงกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะลบได้เลยนะครับ สามารถลบได้เลยก็คือเราจะเริ่มลบจากตัวเลขในหลักที่อยู่ขวามือสุดก่อนนะครับ ในที่นี้ก็คือหลักส่วนพันตรงนี้นะครับ หกลบศูนย์นะครับ หกลบศูนย์เหลือหกนะครับ เหลือหก หกลบศูนย์เหลือหก ต่อไปนะครับ หลักส่วนร้อยนะครับ ก็คือสี่ลบห้านะครับ สี่ลบห้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าสี่น้อยกว่าห้า ฉะนั้นสี่ตัวนี้จะไปยืมตัวเลขในหลักทางด้านซ้ายนะครับ ยืมสอง สองโดนยืมนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งนะครับ สี่ยืมเข้ามาจากสี่นะครับ ก็จะกลายเป็นสิบสี่นั่นเอง จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนลบกันได้เลยนะครับ ก็เอาสิบสี่กับห้ามาลบกันนะครับ ซึ่งสิบสี่ลบห้านะครับ มีค่าเท่ากับเก้านั่นเองนะครับ หรือว่าเหลือเก้านั่นเอง ในหลักต่อไปนะครับ หลักส่วนสิบนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งลบด้วยสามนะครับ ซึ่งหนึ่งตัวนี้ลบสามไม่ได้ก็ต้องไปยืมในหลักหน่วย ยืมแปดในหลักหน่วยนะครับ จากแปดนะครับ ที่โดนเขายืมมานะครับ ก็จะเหลือเจ็ดนะครับ หนึ่งที่ยืมเข้ามานะครับ หนึ่งตัวนี้นะครับ ที่ยืมเข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ นักเรียนก็เอาสิบเอ็ดกับสามมาลบกันได้เลยนะครับ ซึ่งสิบเอ็ดลบกับสามนะครับ เหลือแปดครับ ใส่จุดทศนิยมนะครับ แล้วทีนี้ในหลักหน่วยนะครับ ก็จะเหลือ เจ็ด ลบด้วย ห้า นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง นะครับ คำตอบก็คือ สองจุดแปดเก้าหก นะครับ สองจุดแปดเก้าหก เสร็จแล้วข้อที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับมีอีกสองข้อนะครับ เป็นตัวอย่างการลบทศนิยมนะครับ ที่มีการกระจายนะครับ หรือว่ามีการยืมนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ โจทย์กำหนดมาก็คือ เก้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ลบด้วย ยี่สิบจุดห้าแปดสี่ นะครับ ข้อนี้นะครับ เอาจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ตั้งนะครับ นั่นก็คือเอา เก้าสิบหกจุดเจ็ด เป็นตัวตั้งนะครับ ลบด้วยนะครับ ยี่สิบ อย่าลืมนะครับ ใส่จุดทศนิยมใส่หลักให้ตรงกันนะครับ จากนั้นนักเรียนเติมศูนย์สองตัวของตัวตั้งนะครับ ให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเหมือนกัน แล้วนักเรียนก็เริ่มลบได้เลยนะครับ โดยลบจากฝั่งขวามือสุดก่อนนะครับ ก็คือหลักส่วนพันนะครับ ไอ้หลักส่วนพันตัวนี้นะครับ ศูนย์ลบสี่ไม่ได้นะครับ ศูนย์ตัวนี้ก็ต้องไปยืมศูนย์ตัวนี้นะครับ ในหลักส่วนร้อย ซึ่งนะครับ ไอ้ศูนย์ในหลักส่วนร้อยไม่มีนะครับ ไม่มีให้ยืม ก็ต้องไปยืมในหลักส่วนสิบนะครับ เจ้าหลักส่วนสิบที่เป็นเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ โดนยืมไปจากเจ็ดก็จะกลายเป็นหกนะครับ จากเจ็ดกลายเป็นหกนะครับ แล้วศูนย์ตัวนี้ที่ไปยืมเข้ามาจากศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบนะครับ แต่กลายเป็นสิบแล้วก็ยังให้ศูนย์ตัวนี้ยืมไปอีกนะครับ ตัวเองก็เลยจะเหลือเก้านั่นเองนะครับ เหลือเก้าทำให้ศูนย์ตัวนี้ที่ไปยืมมานะครับ จากศูนย์จะกลายเป็นสิบแบบนี้นะครับ หลักการเนาะ วิธีการยืมนักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ลบกันได้เลยนะครับ ในหลักส่วนพัน สิบลบสี่นะครับ ก็จะเหลือหกนะครับ ในหลักส่วนร้อยนะครับ เก้าลบกับแปดนะครับ เก้าลบแปดก็จะเหลือหนึ่งในหลักส่วนสิบนะครับ หกลบกับห้านะครับ ก็จะเหลือหนึ่งเช่นกัน ใส่จุดทศนิยมนะครับ หลักหน่วย หกลบศูนย์ก็ได้หก หลักสิบ เก้าลบสองก็เหลือเจ็ดนะครับ คำตอบก็คือ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหก เสร็จแล้วสำหรับข้อที่สามนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ สำหรับข้อที่สี่นะครับ โจทย์บอกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้าสาม ลบด้วย สิบสองจุดเก้าสี่หก นะครับ ในข้อนี้นะครับ ครูจะเอา ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้าสาม นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ เพราะว่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้าสาม มากกว่า สิบสองจุดเก้าสี่หก นะครับ ฉะนั้นครูจะเขียนตัวตั้งก่อนเลย เมื่อนักเรียนเขียนตัวตั้งเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ มาตีเส้นหรือว่าขีดเส้นตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับ เพื่อเราจะเขียนตัวลบ นะครับ ซึ่งตัวลบของเราก็คือ สิบสองจุดเก้าสี่หก นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน นะครับ เขียนหลักให้ตรงกันด้วยนะครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักส่วนสิบตรงหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยตรงหลักส่วนร้อย หลักส่วนพันตรงหลักส่วนพัน นะครับ เมื่อหลักแต่ละหลักตรงกันแล้วนะครับ นักเรียนสามารถลบกันได้เลย โดยเริ่มจากฝั่งขวามือสุดก่อนนะครับ ก็คือหลักนี้นะครับ หลักส่วนพัน นะครับ แน่นอนนะครับ สาม ตัวนี้ ลบหกไม่ได้ ฉะนั้นจึงต้องไปยืมห้านะครับ ยืมห้าตัวนี้นะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวเองนะครับ ห้าโดนยืมไปนะครับ ห้าจะเหลือสี่ แล้วก็สามตัวนี้นะครับ ที่ยืมเข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสาม นั่นเอง จากนั้นนะครับ นักเรียนสามารถลบกันได้เลยนะครับ สิบสาม ลบด้วยหก นะครับ คำตอบก็คือเจ็ด นะครับ เหลือเจ็ด ต่อไปหลักส่วนร้อยนะครับ สี่ลบสี่ก็เหลือศูนย์ นะครับ ต่อไปหลักส่วนสิบนะครับ แปดลบกับเก้าไม่ได้ แปดจึงไปยืมหนึ่ง นะครับ ในหลักหน่วย หนึ่งโดนยืมนะครับ หนึ่งโดนยืมไป จากหนึ่งกลายเป็นศูนย์ นะครับ แปดยืมเข้ามาก็จะกลายเป็นสิบแปด นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เอา สิบแปด ลบกับเก้านะครับ ในหลักส่วนสิบนะครับ คำตอบก็จะเหลือเก้า ใส่จุดทศนิยม นะครับ หลักหน่วยนะครับ ไม่สามารถลบกันได้นะครับ เพราะว่าศูนย์ตัวนี้น้อยกว่าสอง ฉะนั้นจึงไปยืมสองข้างหน้า นะครับ สองโดนยืมนะครับ สองก็จะเหลือหนึ่ง นะครับ ศูนย์ยืมเข้ามาก็จะกลายเป็นสิบ นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ สิบลบสองเหลือแปดครับ ส่วนในหลักสิบนะครับ หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ นะครับ เราไม่เขียนก็ได้นะครับ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ ข้อนี้จึงตอบ แปดจุดเก้าศูนย์เจ็ด นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่าง สี่ ข้อนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจดูวิดีโอนี้นะครับ จะทำได้ทุกคน นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ครูได้นำแบบฝึกหัดนะครับ มาฝากนักเรียนอีกแล้วนะครับ ซึ่งให้นักเรียนทำลงในสมุดเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบฝึกหัดนะครับ มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดของคุณครูนะครับ ให้นักเรียนนะครับ แสดงวิธีทำ นะครับ เป็นแบบฝึกหัดการลบทศนิยมนะครับ ที่มีการกระจาย หรือที่มีการยืมนั่นเอง นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนนะครับ อยากให้ครูเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากให้ครูทำคลิปอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเข้าไปอ่านนะครับ แล้วเอามาสร้างคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ เพื่อมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ